สำหรับศพที่ไม่มีญาติมารับ เราจะเก็บไว้ในห้องนี้ โดยจะฉีดน้ำยาฟอร์มาลีน เพื่อยืดอายุการเน่าเปื่อยของศพ ซึ่งในวันนี้อาจารย์จะสาธิตวิธีการฉีดยาดูแลศพ แล้วเดี๋ยวให้พวกเรามาทดลองกันดู วิธีการฉีดจะต้องสวนเข้าไปที่ทวารหนักของศพ เพราะเป็นจุดรวมของเส้นประสาท มาลองช่วยกันดูซิว่าศพไหนที่เพิ่งส่งเข้ามาใหม่ๆ โดยที่ยังไม่ได้ฉีดยามีอยู่สองศพ
คนนี้ยังตัวอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ
หืม ไม่น่าใช่หรอก ลิ้นจุกปากอย่างเงี้ย คงจะโดนฉีดแล้ว
อาจารย์หมอคะศพนี้ใช่หรือเปล่าคะ
เออ ใช่เก่งมากถูกต้อง
รู้สึกศพนี้จะใหม่อยู่นะคะ เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายค่ะ
ไหน ลองเปิดดูซิ มีอาการกระตุกที่ปาก แสดงว่าศพนี้ใหม่กว่า อาจารย์จะฉีดศพนี้ก็แล้วกัน ช่วยกันล้วงเข้าไปถอดกางเกงกันหน่อยสิ
อุ๊ย ศพนี้เส้นประสาทลึก ตายยากจัง
เรียบร้อยหรือยังสาวๆ พลิกตัวแล้วเลิกผ้าออก เอ๊ะ ทำไมมันหุบจัง ช่วยกันแหวกหน่อยสิ นี่ในไข่ แอบมานอนในนี้อีกแล้วนะ
ขอโทษครับ ผมนำศพมาเก็บ เลยเผลอหลับไปหน่อยนึงครับ
เผลอหลับหรือจงใจ เจอเตียงแล้วไม่ได้เลยนะ ไป ออกไปก่อน เดี๋ยวผมจะสอนต่อ
ศพหายไปไหนล่ะคะอาจารย์
เจอไหม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ